สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ เจ้ารถคันนี้นะครับ ซึ่งรถคันนี้ก็คือ Kawasaki Ninja ZX-6R นะครับ ถ้าพูดถึงตัวรถแล้วนะฮะก็มันก็คือรถสายสปอร์ต replica นะครับพิกัด 600 cc นะฮะ ก็พูดถึงสเปคคงไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะครับ เพราะว่า คาดว่าทุกคนที่ดูวิดีโอนี้ก็คงจะ รู้จักเจ้ารถคันนี้ดีนะครับ รถคันนี้ก็เปิดตัวมาได้สัก 3 ปีโดยประมาณนะครับ สิ่งที่จะพูดถึงในวิดีโอนี้จะเป็นเกี่ยวกับ ความรู้สึกในการขับขี่นะครับ แล้วก็เรื่องสมรรถนะต่างๆ ที่ผมสัมผัสได้จากการ เปลี่ยนจาก รถ Ninja 400 นะครับ ก็คือพิกัด 400 cc กระโดดมาเป็น ZX-6R นะครับ พิกัด 600 cc เครื่องยนต์ 4 สูบเรียงนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับกับการที่ ขับขี่ใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ขับไปทำงาน ขับออกต่างจังหวัด นะครับ แล้วก็มีแฟนซ้อนด้วยนะครับ ถามว่ามันลำบากอะไรไหมครับ เดี๋ยวจะมาพูดกันนะครับ แต่สิ่งแรกที่จะพูดถึงก็คือ เกี่ยวกับ ตัวคนขับก่อนเองนะครับ ซึ่งก็คือผมนั่นเอง ก็คือรู้สึกอะไรบ้างนะครับ จากการที่เปลี่ยนรถนะครับ เอาละสิ่งแรกที่ทุกคนคงอยากจะรู้นะครับ อาจจะมีเสียงลมหน่อยนะ <laughs> โทษทีนะครับ สิ่งแรกก็คือท่านั่งนะครับท่านั่งขับขี่ ของคันนี้จะแตกต่างจาก Ninja 400 เกือบจะสิ้นเชิงนะครับ มันต่างกันตรงที่ว่า แฮนด์นะครับตำแหน่งแฮนด์ มันจะถูกกดต่ำมากกว่า Ninja 400 อยู่ระดับหนึ่งเลยนะฮะก็คือจะเป็นท่าที่ สายหมอบนะครับ ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นสายหมอบนะครับ พนักเท้าตำแหน่งเท้าด้านหลังนะครับ จะถูก ปรับไปอยู่ด้านหลัง ซึ่งส่งผลทำให้ท่าขับขี่จะคล้ายๆแบบนี้นะครับ ที่เท้าไขว้ไปข้างหลังแล้วก็ หลังโน้มไปข้างหน้านะครับ แน่นอนครับเมื่อเราถูกบังคับด้วยท่าขับขี่ที่ก้มนะฮะ จะส่งผลทำให้เราต้องมา ปรับท่าการขับขี่ใหม่จาก 400 นะครับ ก็คือเราจะต้องนั่งให้มันถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ฝึกเลยหรือว่านั่งมาผิดนะครับ เราจะปวด ตรงนี้นะครับ ตรงไหล่นะครับ แล้วก็จะตามด้วยไปถึงพวกข้อมือต่างๆนะครับ ที่จะรับภาระต่างๆ แล้วก็เกิดอาการเมื่อยชานะครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆทำความเข้าใจเกี่ยวกับท่าทางก่อนนะครับ เอาล่ะนะครับ สิ่งต่อมาก็คือเรื่องของมุมมองนะครับNinja 400 นะครับ ต่างจาก ZX-6R พอสมควรนะครับ ด้วยความที่เราต้องก้มนะฮะทำให้เราต้อง เชิดหน้าขึ้นนะครับ ไประดับหนึ่งเลย เพื่อที่จะให้ระดับสายตาเราอยู่ในมุมมองที่เหมาะสมนะครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่ามันต้องอยู่แบบ ก็เชิดขึ้นนั่นแหละฮะแล้วก็จะทำให้สายตาเรากดต่ำถ้าเกิดว่าเรายังชินกับมุมมองของ Ninja 400 อยู่นะครับ ก็ มันจะส่งผลให้เรา ลำบากนิดหนึ่งนะฮะแต่ปรับตัวอะไรก็จะง่ายขึ้นนะครับ สิ่งต่อมานะครับ จริงๆท่านั่งก็เป็น ท่าหลักนะครับสิ่งต่อมานะครับผม ท่าของการยืนหรือว่าการนั่งนะครับกึ่งยืนนั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดสำหรับคนที่ตัวเล็กนะฮะ กึ่งยืนกึ่งนั่งแล้วกันเนาะ ถ้านั่ง ในที่แบบว่าจอดอยู่นะครับ ก็คือเอาขาลงพื้นนะฮะ ก็จะอาจจะมีเขย่งบ้างนะครับ แต่ถ้าใคร เคยไปเข้าคอร์สอบรมขับขี่อะไรอย่างนี้นะครับเขาจะสอนท่านั่งหมดเลยนะครับ ก็คือ ขาข้างใดข้างหนึ่งถึงพื้นนะครับ ก็สลับ นะครับ เอาขาข้างหนึ่งลงพื้นไว้นะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งเหยียบที่พนักเท้านะครับ แล้วก็ กำเบรกอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งตรงนั้นก็ไปศึกษาอีกทีหนึ่งนะครับแต่ผมจะพูดถึงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ น้ำหนักนะครับ จริงอยู่ว่าคันนี้หนักกว่า Ninja 400 หลายกิโลเลยนะครับ ถามว่ามันสำคัญไหมนะครับ ถ้าคนที่ชินกับน้ำหนักแล้วหรือว่า รู้เรื่องของสมดุลรถหรือว่า balance รถนะครับ จะรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักเลยนะครับ มันไม่ได้หนักเลย เพราะว่าเรา ในขณะที่ล้อวิ่งเนี่ยนะครับ น้ำหนักมันจะไปกดอยู่ที่ตรงกลางล้อนะครับ ซึ่งเราไม่ได้รับภาระอะไรนะครับ เราก็แค่ใช้สะโพกเนี่ย บังคับรถนะครับ ฟังดูจะย้อนแย้งนะฮะก็คือ เราใช้สะโพกทรงตัวอยู่แล้วนะครับ ส่วนมือนะครับ มือนี่เพียงประคองนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเลี้ยวจริง ๆ นะฮะ มันใช้สะโพกในการเลี้ยวนะครับ ก็คือแฮนด์เนี่ยมือเนี่ยประคองแค่อย่างเดียว อันนี้คือพูดถึงนะครับ ไม่ได้สอนนะพูดถึงนะครับ มันก็ไม่มีอะไรครับง่าย ๆนะครับ ปรับจาก Ninja 400 เล็กๆน้อยๆนะครับ ขับรถไป 2-3 วันหรือฝึกฝนบ่อยๆ ก็จะคุ้นชินนะครับ สิ่ง ที่สำคัญอีกถัดมาสำหรับคนที่แบบ โอ้กระโดดจาก 2 สูบมาเป็น 4 สูบพิกัด 600 คือมันจะมีความกลัวอยู่ลึกๆนะครับ ด้วยความที่รถมันแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงสัมผัสของผมนะฮะ ผมไม่เคยขับ ZX-6R มาเลยนะครับ จนกระทั่งได้ออกรถนะฮะ ผมขับ Ninja 400 มาตลอด แล้วก็ Honda LS 150 มาตลอดนะครับ แต่ Ninja 400 ผมขับมา 5 ปีนะครับเกือบก็ 5 ปีโดยประมาณนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพูดถึงสัมผัสแรกเลยนะครับ กับคนที่ไม่เคยขับนะครับ ไม่เคยขับ ไม่เคยรู้แรงรถอะไรเลยนะครับ เคยแต่ดู YouTube ศึกษาโน่นนี่นั่นนะครับ ความรู้สึกที่คนเขาบอกว่า เฮ้ยมันขับง่าย มันขับคล่อง ลืมไปเลยครับ ผมไม่ใช่อย่างนั้นเลยฮะ สัมผัสแรกที่ผมสัมผัสได้ก็คือ <laughs> มันน่ากลัวนะครับ ด้วยความแรงบิดที่มันสูงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ท่านั่งที่เปลี่ยนไปนะครับ ท่าก้มสายตาการมอง ผมจำได้ว่าออกจากศูนย์วันแรกผมกลัวหมดเลยครับ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยรถคันนี้มันน่ากลัวไปหรือเปล่านะครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่าก่อนจะซื้อไปลองขับขี่ ก่อนจะดีกว่านะครับ ผมรู้สึกกลัว แต่ด้วยความที่ขึ้นหลังเสือแล้ว เฮ้ย เราซื้อมาแล้ว เราต้องขับมันแล้ว เราต้องขับไอ้คันนี้กลับบ้านนะครับ ผมก็ปรับโหมด low นะครับ โหมด low แล้วก็ traction control เปิดเต็มนะครับ คือเอาว่าปลอดภัยที่สุดไม่ให้ล้อมัน slick อะไรอย่างนี้เลยนะครับ เอาชัวร์ที่สุด ถึงแม้จะเป็นโหมด low นะครับ กับคนที่ไม่เคยคุ้นชินกับคันเร่ง คันเร่งระดับ 600 ซีซี แรงบิด แรงม้าอะไรอย่างนี้นะครับ มันแรงมากครับ มันแรงมาก ถึงแม้เราจะเปิดคันเร่งเบาๆนะครับ เบาๆ ค่อยๆไปอย่างนี้ครับ แต่ความรู้สึกมันเหมือนกับว่ามันมีอะไรผลักเราออกไป โดยที่เราแบบเหมือนเราค่อยๆเดินนะครับ เหมือนเราออกแรงเดินนิดนึง แต่มันมีคนดันเราอย่างนี้นะฮะ โดยที่เราพยายามฝืนอยู่ ผมรู้สึกอย่างนั้นเลยครับ แล้วกลัวมาก และที่สำคัญอยู่วันนั้น เป็นวันที่รถติดมากนะครับ ในกรุงเทพ เป็นช่วง5 โมงเย็นนะครับ ทุกคนจะรู้กันอยู่ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ แล้วผมก็มีแฟนซ้อนท้ายครับ ผมบอกกับแฟนเลยว่าผมกลัว ผมกลัว ผมกลัวจริงๆ ว่าเฮ้ย มันน่ากลัวขนาดนี้เชียวหรือนะครับ นั่นคือคนที่ไม่เคยขับนะครับ แต่หลังจากที่ผมขับไปได้สักเอาว่าสักครึ่งกิโลเมตรนะครับ ผมเริ่มคุ้นชินกับ balance รถแล้วนะฮะ เพราะว่าผมศึกษามาจาก YouTube บ้าง จากคนที่ขี่มาเยอะๆ คนที่มีประสบการณ์นะครับ อ่านจากบทความต่างๆนะครับ ทุกคนสอนเลยว่าให้รู้จัก balance รถนะครับ ก็คือสมดุลรถตรงกลาง ผมเริ่มคุ้นชินแล้ว ผมเริ่มรู้ว่านะฮะ เลี้ยวมันจะเป็นแรงประมาณนี้นะ อย่างนี้นะครับ ใช้แรงประมาณนี้ ใช้แรงประมาณนี้นะครับ ผมเริ่มคุ้นชิน แต่สิ่งที่ยังไม่คุ้นก็คือคันเร่ง คันเร่งตรงนี้นะฮะทำให้ผมออกตัวบ่อยครั้งคือมีดับบ้างนะครับ ก็คือกลัวที่จะเปิดคันเร่งเยอะนะครับ ไม่คุ้นชินกับคลัตช์บ้างนะครับ แล้วก็ไม่คุ้นกับเขาเรียกว่าอะไรนะ ท่านั่งนะครับ ทำให้ดับบ้างเปิดคันเร่งเหวอไปบ้างนะครับเหวอก็คือว่า วืดออกไปเลยนะครับทำให้แฟนผมนี่ ต้องเกาะกระเป๋าผม อย่างแน่นหนานะครับเพราะด้วยความที่ กลัวจะตกรถนะครับซึ่งเมื่อก่อน ถ้าใครติดตามผมอยู่ Ninja 400 ผมจะมีปีกข้างหลังนะครับซึ่งมันเอาไว้ดันหลังแฟนผมได้ไม่ตกรถครับถ้าไม่ตกข้างๆนะครับ จุดต่อมานะครับสิ่งที่ หลายคนอาจจะไม่ได้นึกถึงหรือว่าอาจจะไม่ได้ใช้เลยนะครับก็คือกระจก ตรงนี้สำคัญมากครับผมเป็นคนที่ ต้องขับรถแล้วมีกระจกนะครับถ้าไม่มีกระจกผมไม่ขับเพราะว่าผมถือว่าไม่ปลอดภัยนะครับ กระจกตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะออกรถคันนี้ผมได้ไปวัดเรื่องของความกว้างนะครับกระจก มันเท่ากับ Ninja 400 เลยนะครับความกว้าง แต่พูดถึงในเมื่อความกว้างเท่ากันนะครับผมไม่ต้องปรับอะไรมากครับผมปรับแค่ว่าเฮ้ย เราไปคล่อมรถดูนะครับในท่าที่สบายที่สุดนะครับไม่เกร็งไม่อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ปรับ ค่อยๆปรับไปนะครับเอาองศาที่เราถูกต้องปรับแป๊บนึงปรับแป๊บนึงชินครับผมชิน แล้วทีนี้นะฮะ มันก็จะง่ายเลยนะครับมันก็จะง่ายเลยเพราะว่ายังไง ความกว้างของมันก็เท่า Ninja 400 นะครับแต่สิ่งที่ต่างจาก Ninja 400 ก็คือ อย่างเช่น เราจำเป็นต้อง มุดนะครับ เมืองไทยเป็นอย่างนี้นะครับมอไซค์เห็นช่องนี่คือมุดมุดมุดอย่างเดียว แล้วบางช่องที่มันมุดไม่ได้จริงๆนะครับ เราก็จะพับอย่างนี้นะฮะ พับอย่างนี้ แต่เนื่องจากว่า หัวรถของ ZX-6R มีความใหญ่กว่า Ninja 400 นะครับส่งผลทำให้ ช่วงของก้านกระจกเนี้ยสั้นนะครับแล้วก็แข็ง อาจจะต้องใช้แรงหน่อยนะครับแต่แนะนำให้การขับดีที่สุดนะครับ ก็คือ มุดไม่ได้ก็พับ พ้นจากจุดที่คิดว่ามันปลอดภัยแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องพับแล้วก็กางออกนะครับขับต่อนะครับจะปลอดภัยที่สุดนะครับ เทคนิคการปรับกระจกนะครับอันนี้เสริมนิดหนึ่งก็คือว่า ถ้าคนที่ รู้ balance รถแล้วนะครับแล้วก็เอาอยู่นะครับขับค่อยๆไปแล้วค่อยๆหมุนขณะขับขี่ก็ได้นะครับแต่ขอให้อยู่ในจุดที่ปลอดภัยนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะขับไปแล้ว จอดข้างทางนะครับแล้วค่อยปรับดูดีกว่านะครับขับไปนิดนึงดูปรับจอดนะครับประมาณนี้นะฮะซึ่งวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะครับอย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินไว้ด้วยนะครับ เมื่อปรับเสร็จก็ค่อยปิดและขับตามปกติครับ สิ่งถัดมานะครับ อันนี้จะไม่ใช่เกี่ยวกับ ความรู้สึกละแต่ว่าจะเป็น สิ่งที่ได้รับผลกระทบมากกว่า หนึ่งเลยครับก็คือคลัตช์นี่แข็งมาก ถึงแม้จะมี slipper clutch ก็ตามนะครับ แข็ง คือเราต้องออกแรงในการ กำคลัตช์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแต่จะเป็นช่วงแรกๆนะครับหลังจากที่เราขับไปใช้ไปสักพักหนึ่งผมจำได้ว่าสัก3วันนะครับ คลัตช์มันก็จะเริ่มอ่อนนะครับอาจจะเป็นเพราะรถมันยังสดใหม่อยู่นะครับ ก็สักพักหนึ่งก็เริ่มนิ่มแล้วนะครับก็ปกติเลยนะครับเหมือน slipper clutch ที่กำง่าย ทั่วๆไปนะฮะ สิ่งถัดมาครับความร้อน ร้อนมาก นะครับร้อนจริงๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจอดติดไฟแดงนี่บอกเลยว่าใครที่ปรับตัวไม่เป็นหรือขี้ร้อนนะครับหรือไม่ได้ใส่กางเกงขายาวนะครับบอกเลยว่าร้อนนะฮะร้อนจริงๆขนาดแฟนผมอยู่ด้านข้างหลังนะครับยังรู้สึกถึงไอร้อนที่แผ่ซ่านออกมา มันร้อนมาก นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราขับรถไปแล้วก็มีลมโกรกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ปัญหาครับเราจะไม่รู้สึกถึงความร้อนเลยนะครับ อาจจะรู้สึกนิดๆนะครับแต่ไม่ได้มีอะไรนะฮะแต่ถ้าเกิดจอดแช่ไฟแดงบอกเลยคือนรกนะฮะนรกจริงๆโดยเฉพาะหน้าร้อนนะครับ สิ่งถัดมานะครับ จะพูดถึงเรื่องท่อไอเสียแล้วกันซึ่งหลายคนชอบเปลี่ยนนะครับ มันหนักบ้าง รถมันเอียงบ้าง ขับไปแล้วปล่อยมือแล้วเทขวาเพราะว่าท่อมันอยู่ด้านขวานะครับ เอาจริงๆมันจริงนะฮะมันจริงนะครับเพราะว่าผมเคยลองแล้วนะครับนี่คือรถเดิมๆนะครับไม่ได้แต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ได้แต่งเลย มีแค่สปูลหลังแล้วกันอ่ะอันนี้ถือว่าของแต่งเล็กน้อยนะครับ ปล่อยมือนะครับปล่อยมือไหลไปแต่ไม่ได้นำให้ปล่อยมือในแบบที่รถเยอะๆนะครับเอาแบบโล่งจริงๆซ้ายขวาหน้าหลังไม่มีรถนะครับโล่งๆแบบไกลๆกันเลยอันนั้นปล่อยได้นะครับทดลองดูนะฮะ มันจะมีอาการเอียงนิดนึงนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเข้าใจ balance รถนะครับก็คือเราอยู่ใน balance ปกตินี่แหละแล้วก็ ปล่อยตรงเลยมันเอียงนะครับมันเอียง ซึ่งถามว่าเป็นปัญหาไหมไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะว่าคนเราไม่ได้ขับรถ แบบว่า เขาเรียกว่าไงปล่อยมือนะครับไม่ใช่นะครับแต่อันนี้คือพูดถึงข้อแตกต่างเล็กๆน้อยๆซึ่ง Ninja 400 ไม่มีเอียงฮะ อันนี้คือความรู้สึกละตอนที่ได้รับ Ninja 400 ใหม่ๆอันนี้คือพูดถึงความรู้สึกนะ แต่พอเราเอาขับจริงๆเนี่ยไม่รู้สึกว่ารถเอียงนะครับคือมันอยู่ด้วยของ balance สมดุลของมันนะครับ ถัดมานะครับย้อนกลับมาที่ความรู้สึกอีกอย่างก็คือเรื่องของเบรก แล้วก็โช้คกันละกันนะครับเพราะว่ามันอยู่ด้วยกันมันทำหน้าที่ร่วมกันนะครับ ผมรู้สึกถึงความหนึบ นะฮะหนึบ แล้วก็ จะเรียกว่านิ่มก็ไม่นิ่มนะฮะเรียกว่ามันซับแรงดีจะดีกว่านะครับ ถามว่าต่างจาก 400 ยังไงนะครับ เอาความคิดผมเลยก่อนนะที่ยังไม่ได้ขับนะครับ Ninja 400 เป็นรถที่กึ่งกึ่งสปอร์ตกึ่งกึ่ง touring นะครับ เรียกว่าอยู่ก้ำกึ่งอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ ไอตัวคันนั้นน่ะ ผมรู้สึกว่ามันก็มีความกระด้างอยู่เล็กน้อยนะครับตามประสารถ ในคลาสนั้นๆเกรดนั้นๆราคานั้นๆนะครับโช้คที่เขาให้มาก็เป็นโช้คที่เซ็ตมาจากโรงงานแล้วนะครับ ด้วยความที่คันนี้เป็น sport replica นะครับ โอ้แบบ หลายคนอาจจะมองภาพว่าเฮ้ย มันกระด้างนะ มันแข็งนะ ซ้อนไปขับไปเจ็บตูดนะครับทรมานรวดร้าวอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่สิ่งที่ผมสัมผัสได้กับโช้คของโรงงานนะครับโช้คของโรงงานนะครับไม่ว่าจะมีคนซ้อนหรือว่าขับคนเดียวนะครับ มันซับแรงดีมาก ผมขับไปทำงาน ไปกลับทุกๆวันเส้นเดิมทุกวันเราจะจำสัมผัสกับ ถนนณจุดนั้นเส้นนั้นได้เป็นอย่างดีนะครับยิ่งขับทุกวันนี้ยิ่งรู้เลยนะฮะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะสะเทือนประมาณนี้นะครับ มันซับแรงดีกว่า Ninja 400 ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ balance ดีมาก ผมก็แบบเฮ้ย มัน sport replica นะเกาหัวเลยครับ เพราะว่าความเข้าใจของผมก็คือว่ามันต้องกระด้างแน่ๆแฟนผมต้องระบมแน่แต่ว่าเราเตรียมตัวกันมาแล้วว่าเราจะต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ มันผิดคาดครับมันนุ่มกว่า Ninja 400 ผมก็แปลกใจว่าเฮ้ยคาวาซากิเซ็ตโช้คมาแบบนี้นะครับมันก็ไปตรงกับ หลายๆช่องที่เขารีวิวเขาบอกว่า มันนุ่มนะ มันนุ่มเกินไปหรือเปล่านะครับกับ sport replica ผมก็เลย พอมาสัมผัสจริงๆมันนุ่มกว่าที่เราคิด นะครับแล้วก็ผมก็ มีคนถามนะครับตั้งแต่ออกมาที่ทำงานบ้างเขาก็ถามเป็นไงมันปวดหลังไหมมันกระด้างไหมอย่างนี้นะผมบอกว่าเอาจริงๆนะมันไม่กระด้างเลย <laughs> มันผิดคาดนะครับด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะโช้คนะครับโช้คหัวกลับ upside down นะฮะ แล้วก็รวมทั้งระบบเบรกนะครับ ลืมพูดถึงระบบเบรกไประบบเบรกผมถือว่าหนึบเลยแหละนะฮะและ ABS ทำงานเนียนมาก ผมไม่รู้จะเปรียบเทียบกับตัวไหนนะครับเพราะว่าผมขับแค่400มานะครับที่มี ABS 400 นี่จะมีความแบบ เวลา ABS ทำงานมันจะแบบกึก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 อย่างนี้ใช่ไหมฮะ พูดถึงแรงสะท้านดีกว่า แรงสะท้านของ BS ไอ ABS ที่ส่งมา ที่เบรกหน้า แล้วก็เบรกหลังมันน้อย มันน้อยจริงๆนะครับแต่ส่วนตัวผมขับมาก็ ABS แทบจะไม่ทำงานนะครับเพราะว่าผมขับช้า นะครับแล้วก็ขับปลอดภัย และที่สำคัญคือผมมีคนซ้อนด้วยเสมอเลยครับจะส่งผลให้น้ำหนักมันกดลงที่ล้อค่อนข้างจะมากทำให้รถมันกริปนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวพูดถึงยางอีกทีหนึ่งแล้วกัน ยาง ที่มันใหญ่กว่า400ขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ส่งผลอะไรไหมส่งผลนะครับ ยางผมรู้สึกว่า ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ มันนุ่มกว่า Ninja 400 นะครับอาจจะเป็นเพราะโปรไฟล์ของยางมันใหญ่ขึ้น อะไรแบบนี้นะครับส่วนเรื่องของการเกาะถนนนี่ ผมยังไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ขับเร็วแล้วก็ไม่ได้เอาไปสาดโค้งเหมือนที่ ใน YouTube หรืออะไรเขาไปโชว์กันนะฮะ แต่ผมมีความรู้สึกว่า มันซับแรงดีนะครับมันซับแรงดีกว่า400อันนี้คือพูดถึงยางนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าผมไม่ได้รู้ลึกเรื่องยางเนาะนะครับ ตอนนี้นะฮะ น้ำมันแพงนะครับ น้ำมันแพง ในวันนี้ที่ผมเติมนะครับเต็มถัง400เท่าไหร่ไม่รู้นะครับก็เกือบ500บาทนะฮะ จากขีดเดียวนะครับ ตอนนี้ที่พูดอยู่ตรงเนี้ยคือวันที่12 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 นะครับน้ำมันลิตรแก๊สโซฮอล์95 อยู่ที่ 44.60 บาท <laughs> ปวดร้าวมากครับแล้วก็ มันต่างจาก 400 สิ้นเชิงนะครับการบริโภคน้ำมันนะฮะ การบริโภคน้ำมันถือว่าโหดร้ายมากๆแน่นอนครับ4สูบกินอยู่แล้วนะฮะ กินกว่า มันบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ครับมันอยู่ที่ความเร็วณขณะนั้น แล้วก็ แรงบิดของข้อมือของคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับก็อาจจะต่างกันอยู่นะครับ แต่มาพูดถึง การสิ้นเปลืองดีกว่าอันนี้ผมพอตอบได้นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองถ้าเป็นคนที่ขับรอบต่ำๆเกียร์สูงๆเข้าไว้นะฮะ ก็ อาจจะตกอยู่สัก17ลิตรโดยประมาณนะฮะ17 กับ 25 นะครับถ้าขับเป็นได้ 25 เลยนะฮะ แต่ถ้าพูดถึงเกียร์สูงๆหน่อยความเร็วสัก80 70 60 นะครับจะตกอยู่ที่ 26 หรือ 28 เลยก็มีนะครับซึ่ง เกือบๆจะ 400 ละนะฮะเกือบๆจะนินจา 400 แล้ว มันเป็นความที่ ทำให้ผมตกใจนะว่าเฮ้ย นี่4สูบ600 ซีซี ประหยัดขนาดนี้เชียวเหรอนะครับอันนี้คือ ผมขับเองนะครับรู้เองแต่ว่ารอบของรถต้องอยู่ประมาณสัก เกือบ 5,000 หรือ 4,000 ปลายๆ 5,000 5,000 5,500 นะครับแต่ถ้าเกิดถึง 6,000 เมื่อไหร่ เริ่มสดละนะฮะเริ่มสดแล้วเพราะฉะนั้นก็คุมรอบให้ดีขับช้าๆนะครับ ไม่ต้องไปซิ่งเหมือนชาวบ้านเขาเราไม่ได้ไปแข่งกับใครนะครับเราขับช้าๆประหยัด ประหยัดจริงๆนะครับถ้าขับเป็นนะฮะถ้าขับเป็นเพราะฉะนั้นอย่างที่เราเคยได้ยินว่า รถเปลืองไม่เปลือง มันอยู่ที่มือเราแล้วถ้ามือเราหนักมันก็เปลืองนะครับ ที่สำคัญขับช้าเถอะเชื่อผมตายมาไม่คุ้มนะฮะผมล้มมาแล้วครั้งหนึ่งผมจำจนตายเลย นะฮะ ว่ามัน เจ็บปวดแค่ไหนคำว่าเจ็บปวดก็คือ ตอนที่ผมล้มผมไม่ได้บาดเจ็บอะไรฮะ แต่ค่าซ่อม นะประกันหมดพอดี จุดต่อมานะครับเราจะวนกลับมาที่ท่อไอเสีย ท่อไอเสีย หลายคนอาจจะบอกว่ามันเงียบเป็นเป่าสาก มันไม่เร้าใจ มันแบบเดิมๆอ่ะที่ฉันขับเดิมๆไม่ได้ ฉันเดินดีกว่า นะฮะอันนั้นก็แล้วแต่คนนะครับแต่พูดถึงมุมมองของผมผมชอบท่อเดิมมันนะฮะ ท่อเดิมมันมีความน่าสนใจตรงที่ว่า รอบเดินเบาเงียบนะฮะไม่หนวกหู ไม่หนวกหู แต่เมื่อใดก็ตามนะครับที่เราเริ่มเปิดคันเร่งมาตั้งแต่ 5,000 รอบ จน redline เสียงมันโหดร้ายมากนะครับ มันมี เหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ servo ใช่ไหมที่คอยเปิดปิด แรงดันท่อไอเสียอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ หรือว่าที่เข้าใจไม่ผิดนะครับก็คือว่าหลังจากที่ 6,000 รอบขึ้นไปนะครับ servo มันเปิดแล้วแบบเหมือนกับมันปล่อยมันคายไอเสียเยอะขึ้นนะฮะแล้วทำให้เสียงมันดังขึ้น แล้วมันเป็นเสียงที่ดังที่แบบ นิ่มนวล ไม่หนวกหู นะฮะแล้วก็ แบบมันได้ยินเสียงเครื่องยนต์ชัดเจนเสียงดูดอากาศ ชัดเจน มันเร้าใจนะครับมันเร้าใจกว่าท่อที่แบบ ลั่นนะฮะ อันนี้คือในมุมมองของผมที่ชอบท่อตัวนี้นะครับ แล้วเดินเบาเงียบ นะฮะเอาว่าเสียงเวฟนี่ดังกว่าผมอีกนะฮะ เสียงเวฟเดินเบานี่คือดังกว่าเราอีก อันนี้คือแล้วแต่หูคนนะแต่ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับ นี่คือด้านขวาของรถนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปเอาละกันนะครับมันมีอยู่จุดหนึ่งคือจุดของเกียร์นะครับที่ผมรู้สึกว่ามันเอ๊ะมันติดๆนะครับ จุดของเกียร์นะครับ กับตรง Quick Shifter มันอยู่ระนาบเดียวกันพอดีนะครับคือบางคนปลายเท้ายาว หรือเท้า ในช่วงที่กดเกียร์ลงอย่างเงี้ยคลิกอย่างเงี้ยปลายเท้าส่วนหนึ่งของเราอาจจะไปโดนตรงที่ Quick Shifter ได้นะครับก็คือ เหยียบทั้งเกียร์เหยียบทั้ง Quick Shifter ไปในตัวเดียวกันนะครับก็คือเหยียบไปแล้วมันโดนพร้อมกันนะครับ มันอาจจะแบบอาจจะเกิดงออะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราขับไปสักพักหนึ่ง เรารู้ตำแหน่งมันโดยที่ตัวเรารู้เองนะครับเราก็จะไม่เหยียบเลยนะครับผมจะไปเหยียบเอาช่วง 2-3 วันแรกนะครับในการขับขี่ หลังๆมาก็เริ่มปรับตัวได้นะครับ ก็หลักๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แต่ผมกำลังนึกอยู่ว่าผมตกหล่นอะไรไปนะไม่มีแล้ว นี่คือเรื่องของความรู้สึก ในการขับขี่นะครับไม่รู้ว่าช่องอื่นเขาพูดอย่างนี้กันหรือเปล่า25 นาทีใช่ไหม25 นาทีนะครับ ความรู้สึกก็มีคร่าวๆนะครับเดี๋ยวจะสรุปเอาสั้นๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง ก็คือว่า ถ้านั่งเปลี่ยน หมอบลงนะครับ แล้วก็มุมมองเราก็เปลี่ยน ก็คือกดลง หมายความว่าเราก็ต้องแก้ด้วยการเงยขึ้นแล้วก็ ปรับท่านั่งให้มันเข้ากับเรานะครับนั่งให้สบายที่สุดไม่ต้องเกร็งนะครับ แล้วก็แรงรถที่มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง ค่อยๆเริ่มขับนะครับแนะนำให้เปิดโหมดโลก่อนเลยนะครับเพื่อให้มันตอนแรงม้าให้รถมันเบาขึ้นขี่ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเรา รู้จักรถดีแล้วนะครับรู้จักแรงรถรู้จักท่านั่งรู้จักสมดุลของรถเราค่อยเปิดโหมดฟูลก็ได้นะครับการกินน้ำมันไม่ต่างกันเลยครับมันอยู่ที่คันเร่งเรานะครับ แล้วก็เรื่องของสัมผัส ความกระด้างอะไรอย่างนี้น้อยกว่า Ninja 400 ครับค่อนข้างเยอะการกินน้ำมันเยอะกว่านะครับแต่ถ้าขับเป็นอาจจะเยอะกว่า Ninja 400 นิดนึงนะครับขึ้นอยู่กับสภาพถนนนะครับแล้วก็ตัวเราเอง เปิดเยอะกินเยอะเปิดน้อยกินน้อยเปิดพอดีโคตรประหยัดนะครับประมาณนี้นะฮะ เบาะนี้ก็ถือว่านุ่มกว่า Ninja 400 นะครับ อาจจะเป็นจุดนี้ด้วยมั้งนะครับหนึ่งในนั้นนะฮะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับที่สำคัญคือเรื่องของค่าใช้จ่ายในการ service นะครับที่แพงกว่า Ninja 400 นะครับ แต่จริงๆแล้วเท่าที่ผมศึกษามานะครับหรือว่าดูตารางการ service ต่างๆนะครับมันจะแพงกว่าเรื่องของค่าน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็เรื่องของหัวเทียนซึ่ง น้ำมันเครื่องก็ต้องใช้เยอะกว่า Ninja 400 หัวเทียนมี4หัวนะครับก็ต้องเปลี่ยนหมด4หัวเลยนะครับรวมทั้งเบรกนะครับที่เป็นคาลิเปอร์4 pot ต่อข้างนะครับก็คือมีเบรก ผ้าเบรก4อันนะครับ ล้อหน้าเลยนะครับก็ต้องเปลืองกันหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเรามีรถแบบนี้เราก็ต้องเตรียมค่าใช้จ่ายในการดูแลให้พร้อมนะครับหรือไม่พร้อมก็หาให้ได้แล้วกันนะครับขับไป ไม่ต้องไปพะวงเรื่องว่า ไม่อยากเบรก ไม่อยากอะไรอย่างนี้นะครับกลัวเบรกหมดไม่ต้องนะครับใช้ไปเถอะครับ ใช้ไปเถอะ เพื่อตัวเรานะครับอย่าไปหวงจุกจิกครับ หวงจุกจิกพลาดมาชนซ่อมทั้งคันไม่คุ้มนะครับ เอาล่ะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใกล้จะครบครึ่งชั่วโมงแล้วก็อาจจะต้อง ตัดวิดีโอนะครับใครสงสัย คำถามอะไรก็ พิมพ์ความคิดเห็นมาที่ด้านล่างได้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ยังไงก็ตามนะครับ ขับขี่ปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องไปซิ่งนะฮะ เจ็บมาไม่คุ้มหรอก เจ็บแค่เราเขาเจ็บไม่คุ้มนะฮะ ไม่คุ้มทั้งสองฝ่ายเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ แต่งตัวนะครับ แต่งรถได้นะครับ แต่ขอให้แต่งตัวให้ดีด้วยนะครับ หมวกเสื้อกงเสื้อกาดนะครับ ถ้ามีก็ใส่ซะนะครับ มีอะไรใส่เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่มีก็ค่อยหาเพิ่มทีหลัง ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ